หนึ่งสอง
สวัสดีคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยทุกท่าน การเกษียณอายุราชการก็เป็นวาระหนึ่งของการเป็นข้าราชการ ในส่วนตัวที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยประมงแห่งนี้ ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลา สามสิบสี่ ปี รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่เป็นข้าราชการครู และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างคนทางด้านอาชีพด้านการประมงให้ออกไปเป็นกำลังคุณภาพที่สำคัญของประเทศ ในหน่วยงานต่างๆ วาระเกษียณมาถึงแล้วก็จะขอฝากภาระหน้าที่แก่ทุกท่านที่เป็นองคาพยพของวิทยาลัย ให้ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา ให้เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนดีของสังคมต่อไป ท้ายสุดก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี มีความก้าวหน้าความสำเร็จในการประกอบสัมมาชีพที่ดีทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าสุภาพค่ะ สุภาพมณีสว่าง เนื่องในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการ วันนี้จริงๆแล้วเป็นตามขั้นตอนของราชการที่คนเก่าไปคนใหม่มา วันนี้ก็รู้สึกใจหายอยู่เหมือนกัน ตลอดการทำงานที่นี่ สามสิบแปด ปี เริ่มต้นจากการทำงานบรรจุ ในตำแหน่งข้าราชการลูกจ้างประจำ ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเจ้าหน้าที่คนแรกของวิทยาลัยประมง ตั้งแต่ก่อตั้งวิทยาลัยประมงสมัยนั้นเริ่มเรียนครั้งแรกที่วิทยาลัยเกษตรสงขลา และย้ายมาอยู่ที่ วิทยาลัยณปัจจุบัน เห็นเด็กนักเรียนตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึง รุ่นที่สี่สิบ การทำงานของป้าสุ ทำงานด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์ มีจิตเมตตากับเด็กนักเรียนนักศึกษารวมถึงผู้ร่วมงานทุกคน ถึงป้าสุไม่ใช่ครู ตลอดชีวิตการทำงาน เป็นแบบอย่างที่ดีกับนักเรียนนักศึกษาอยู่เสมอมา ส่วนมากจะติดทองหลังพระ ตามปฏิญาณเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ค่ะ แล้วก็ฝากข้อคิดให้กับ ลูกๆ หรือน้องๆ รุ่นหลัง ความสามัคคีคือพลัง ทุกคนมีบทบาท หน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็ ร่วมมือกันทำงาน ขอฝากอีกข้อนะคะ โปรดช่วยดูแลคนดี สุดท้ายนี้ อยากจะบอกว่า ป้าสุรักษ์วิทยาลัยและทุกคนผู้ร่วมงานที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แต๋วทัชชาวันธรรมเจริญค่ะ วันแรกที่พี่ได้เข้ามาทำงานในที่แห่งนี้คือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าสามศูนย์ งานที่ได้รับมอบหมายเป็นงานแรกคืองานเอกสารการพิมพ์ หลังจากงานเอกสารการพิมพ์คืองานทะเบียน พพศ ปีพศสองห้าสี่ห้า ก็มาทำงานการเงิน ยาวมาจนถึงวันสุดท้ายของวันเกษียณ แต่ละงานความยากง่ายก็ต่างกัน แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความตั้งใจในการทำงานและความช่วยเหลือของเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายพี่ขอให้พี่ๆน้องๆจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่ฉลวยรัตน์หนูสงนะคะ การศึกษาวุฒิ ปริญญาตรี วุฒิกกสบเอกบรรณารักษ์สี่ปีนะคะ มาทำงานที่วิไลครั้งแรกก็เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงตอนนี้ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ร่วมนับเป็นเวลา มาก็ สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ป้าก็เป็นบุคลากรรุ่นแรก รุ่นบุกเบิกกับวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ที่มาเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้ เพราะฉะนั้น ป้ามาอยู่ที่นี่ก็นับนับว่าได้รู้จักกับผอ.ตั้งแต่ บุกตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านสุดท้ายเหมือนกัน และก็ศิษย์รุ่นรุ่นหนึ่งจนถึงศิษย์รุ่นสองพันห้าร้อยเอ่อรุ่นที่สี่สิบ คนไหนที่ไม่รู้จักป้าหลวยก็คือคนที่ไม่ขยัน <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่รู้จักส่วนมากเด็กจะรู้จักป้าหลวย เพราะว่าต้องเข้าห้องเข้าใช้ห้องสมุด ห้องสมุดเมื่อก่อนอยู่ที่ตึก ศูนย์บ่มเพาะนะคะ เมื่อ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อยู่ที่ตึกศูนย์บ่มเพาะขณะนี้ และเดี๋ยวนี้มาอยู่ที่ศูนย์วิทยาบริการตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน และมีหัวหน้างานก็ มีหลายท่านมาแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มีหัวหน้างาน ชื่ออาจารย์อวยพรปัณณวัน ซึ่งหัวหน้างานของป้าเนี่ยเป็นบุคคลที่น่ารักมาก เป็นบุคคลที่เอาใจใส่ลูกน้อง ดูแลเป็นอย่างดี ถามทุกสุข ดิบที่ทำงานร่วมกันมาว่าเออไหนไม่ดีอะไรดีไม่ดีหัวหน้างาน ช่วยได้ตลอด แล้วก็ ป้ามาอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่งบุกเบิกมาตั้งแต่ผอ.รุ่นแรกจนถึงคนท่านคนปัจจุบันก็ดูแลเอาใจใส่ เพราะว่าป้าหลวยนั้นเป็น ลูกจ้างชั่วคราวมาหลายปี กว่าจะได้เป็นบรรณารักษ์มา กว่าจะได้เป็นพนักงานราชการมาก็ ก็หลายปีนะคะ แต่ป้าหลวยก็คิดจะลาออกหลายรอบแล้ว แต่ผอ.ก็บอกว่าสู้ๆเถอะทำไปเถอะ จนกระทั่ง เกษียณอายุ หกสิบ ปี ทำให้ป้าหลวยรู้สึก ผูกพันและก็รักกับ อาจารย์ทุกท่านผอ.ทุกทุกท่านที่อยู่วิทยาลัยประมง เพราะก็เป็นบุคคลที่น่ารัก เป็นบุคคลที่ เอาใจใส่เกี่ยวถามทุกสุขว่าเออป้าหลวยเป็นไงมั่งวันนี้ อย่าออกก่อนหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นป้าหลวยบอกว่า อาจารย์ที่นี่น่าคบน่า น่ารักทุกคน ก็บอกว่าวันนี้ก็ถึงวันครบรอบ หกสิบ ปีของป้าหลวยแล้วนะคะ ก็คือสุขสันต์วันเกษียณ ถึงตัวจะจากไปแต่ใจก็ยังผูกพัน จากกันชาติจะจากไกลยังห่วงใยเสมอไม่ลืมเลือนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ สวัสดีเพื่อนผู้ร่วมอาชีพ ทุกๆคนนะครับ ก็ เป็นปกติของ ชีวิตราชการนะครับ มีอยู่นะครับในวัยเขาเรียกว่าวัยวันเกษียณก็ถึงเวลาที่ จะต้องหมุนเปลี่ยนเพื่อให้คนใหม่เข้ามาแทนนะครับ ซึ่งผมเองก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่รุ่น รุ่นสามรุ่นสี่ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งห่างไปก็ประมาณรุ่นสิบกว่าๆห่างไปสักเจ็ดปี ก็ไม่ได้อยู่ หลังจากนั้นก็ไปอยู่ชุมพรแล้วก็ชุมพรอยู่ห้าปีแล้วก็ ตั้งใจว่าจะกลับมา ตอบแทนที่นี่ เพราะตั้งแต่ตัวเองเข้ามาอยู่ที่นี่เขามีความรู้สึกว่า อยากพัฒนาเด็กให้เขาเรียนรู้ในทักษะอาชีพที่เขาเขาประกอบประกอบอาชีพได้ ตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของวิชาการ แต่ส่วนหนึ่งด้านด้านปฏิบัติด้านนี้ถือว่าตัวเองไปได้เกือบทุกๆเรื่อง ก็มีความตั้งใจนะครับในทุกๆด้านที่ จะพัฒนาที่นี่นะครับให้มันดีขึ้นในความรู้สึกที่ไม่เคยเคยพูดหรือเคยเคยพูดที่ไหนมาก่อน นะครับผมเองเนี่ยก็ อาจจะมี โชคดีว่าเพื่อนเยอะด้วย ก็อยากให้ให้วิไลมันเดินได้เดินหน้าได้ มันมีอยู่ อย่างหนึ่งที่เป็นคติกับผมอยู่ในการทำงานนะผมถือว่า คนทำงานนะครับมันมีสองอย่างคือผิดกับถูก เพราะงั้นไม่มีใครถูกตลอดและก็ไม่มีใครผิดตลอด แต่การที่ว่าเราจะให้มันผิดน้อยผิดมากไอ้นี่เป็นสิ่งที่เราต้องยึดไป เพราะจะไม่ให้ผิดเลยคุณก็ไม่ทำอะไรเลยไม่ผิด ในชีวิตนี้บอกทำไม่เป็นไม่ผิดสบายที่สุดแต่เมื่อทำไปแล้ว ก็อย่างอย่างที่เห็นอยู่นะครับเพื่อนๆก็อาจจะ รู้อยู่บ้าง แต่ก็ตัวเองยังมั่นใจว่ายังภูมิใจเพราะเราเราทำในสิ่งที่ดี เราไม่ได้ คิดจิตใจอกุศลกับที่นี่ อยากให้มันเดินได้นะครับ สอนมาจนปัจจุบันในรุ่นเท่าไหร่รุ่นสี่สิบไหม ไม่แน่ใจนะครับก็ก็ ยี่สิบกว่ารุ่นเนี่ยที่ตัวเองสอนเด็กที่นี่นะครับบางคนก็ได้ดีบ้าง นะครับ บางคนก็ประกอบอาชีพตัวเองให้เดินได้นะครับ ซึ่งเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวก็อยากฝากน้องๆรุ่นหลังนะครับ ในเรื่องของ ทักษะ อาชีพของเด็กเดี๋ยวนี้ ตัวเองมองนะว่ามันต่ำลง ทีนี้การที่มันต่ำลงเนี่ย มันเป็นที่เด็กหรือว่าเป็นที่ตัวตัวครู ก็อยากฝากน้องๆหลังๆว่าให้ฝึกเด็กให้เข้าสู่อาชีพให้ได้ที่สำคัญคือฝึกให้เขา เป็นคนดี นะครับคนเราถ้าเป็นคนดีไม่ได้การเข้าสู่อาชีพการเข้าสู่ความรู้นี่มันเป็นเรื่องที่ยาก มันในชีวิตผมคิดอยู่อย่างนี้นะครับ อย่างน้อยเป็นคนดีก่อนนะครับ จริงใจจริงจังในทุกๆด้าน นะครับ จนกระทั่งคิดว่าทำงานเนี่ย แม้อายุราชการมันอาจจะน้อย แต่ความตั้งใจเกินร้อย สำหรับที่นี่ นะครับแล้วก็ทำจนวันสุดท้ายที่คิดอย่างนี้ไม่ใช่ยังไงเพราะว่า เราเป็นข้าราช ข้าราชของแผ่นดินนะครับ เดือนสุดท้ายเขาก็ยังให้เงินเดือนเราอยู่ ผมคิดว่าเราก็ต้องตอบแทนจนวันสุดท้ายที่ เขาให้เงินเดือนเราเราอยู่ณเมื่อไหร่ เขาไม่จ้างหรืออะไรก็ค่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ยังอยู่ในชีวิตราชการยังไม่เกษียณอย่างเงี้ย ก็ต้องทำ นะครับ สุดท้ายก็ ไม่มี อะไรจะฝากพวกเราก็มีแต่ว่า ความดี ความจริงใจนะครับ ที่มีให้กับที่นี่และพวกเราทุกคน นะครับ อาจจะพูดไม่เพราะแต่ว่า ความจริงใจมีเยอะไม่คิดที่จะไป ปลิ้นปอก คนใดคนหนึ่งนะครับพูดอาจจะผิดนะครับ แต่ว่า ความจริงใจนี่มีนะครับปากร้ายหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยสุดท้ายก็ขอ คำว่า ลาก่อน คนดีนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็น